สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อยครับวันนี้พาทุกท่านมาชมบรรยากาศฝนตกตอนเย็น ของวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับตอนเย็น เวลาเลิกงานฝนตก วันนี้ไม่มีลม ดีกลับถึงบ้านแล้วครับฝนตก ใกล้จะหมด ฤดูฝนแล้วครับใกล้หมดหน้าฝนแล้ว หน้าฝนเสร็จก็เป็นฤดูหนาว นี้พาทุกท่านมาชมบรรยากาศ ยามเย็นฝนตกกันครับ ต้นไม้เขียวจุ่ม นี่สวนเล็กๆในบ้าน นี่ ในบ้านมีพื้นที่นิดนึงทำสวนเล็กๆปลูกมีมะละกอมะม่วง ตก เสียง ฝนกระทบกับหลังคา ตกหนักเลยครับ เย็นชุ่มฉ่ำ คืนนี้นอนหลับสบายแน่ นี่เจ้ามันนี่กลัวเสียงฝนเสียงฟ้าร้อง เดินผ่านเลยครับ เดิน หมาติดกันเลย บรรยากาศหน้าบ้านครับ นี้ถนนพุทธมณฑลสายหนึ่งโอ้โห เสียงฝน พาทุกท่านมาชมบรรยากาศฝนตกยามเย็นหลังเลิกงานกันครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกท่าน ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ